จะกล่าวเปิดพิธีอวยพรแล้วนะครับณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วครับขอเริ่มพิธีหลังน้ำพุทธมนต์ประสาทพรเพื่อคู่บ่าวสาวจะได้มีความสุขชีวิตสมรสนะครับลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวนั่งที่ตั่งครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ คู่บ่าวสาวก็จูงมือกันครับ มานั่งเจ้าสาว ค่อยๆนั่งนะครับเจ้าบ่าวดูแล take care เจ้าสาวด้วยความเป็นห่วงใย ลองขยับเก้าอี้นะครับยืดแขนมาที่พานข้างหน้านะครับว่า น้ำจะผ่านมือแล้วลงพอดีพานไหมจะได้ขยับเก้าอี้ เอาละครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายครับ คล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวครับยืนด้านหลังเลยครับ พ่อแม่เจ้าบ่าว ข้างหลังเจ้าบ่าวพ่อแม่เจ้าสาวสาว คุณแม่เจ้าบ่าวและน้าโสพล อ่าครับผู้บ่าวสาวครับหยิบมาลัยส่งให้คุณพ่อคุณแม่ครับท่านครับรับมาลัยครับแล้วคล้องจากด้านหลัง แล้วก็ยิ้มให้กลองบ่าวสาวพนมมือขอบคุณครับขอบคุณค่ะเงยหน้า
เอามองกล้องนะครับ
ท่านครับจับจับไว้แล้วก็ยิ้ม
เอาจับค้างก่อนนะจับค้างไว้นะ
ยิ้มให้กล้อง
เอามอง
เอาแล้วครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นประธานพิธีคล้องอะไรเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวครับ
อ่ามองกล้องครับ
ต่อด้วยครับสวมห่วงมงคล พ่อแม่คุณน้ากับแม่ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ ท่านครับรับห่วงมงคลเดี๋ยวก่อนอธิษฐานก่อนจบอธิษฐานก่อน ขอให้อยู่คู่กันตลอดไปไม่แยกจากกันเหมือนห่วงสองห่วงที่มีสายใยเชื่อมโยงเอาไว้สวมห่วงมงคลครับ
อ่ามอง
เอาเลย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 ผมขึ้นไปครับ
อ่าแตะแตะไว้นะฮะแตะไว้แล้วมองกล้องนะครับแตะไว้แล้วมองกล้องนะ
อย่าให้ถึงหน้าผาก อ่าตรงหน้าผากจะกลายเป็นนักมวย
อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมองกล้องด้วย
อ่าจับค้างครับจับค้าง
อ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมองกล้องด้วย จับค้างไว้นะครับ
อ่า คุณพ่อคุณแม่ สวมห่วงมงคลให้แล้วครับต่อด้วยเจิมแป้งมงคลอ่ะเชิญมาข้างหน้าเลยครับ แม่แม่เจิมไหม แม่จะเป่าแม่จะเป่าก่อน แม่มือซ้ายมา มือขวามา ครับตอนนี้คุณแม่เจ้าบ่าวนะครับจะเป็นผู้เจิมแป้งมงคลให้กับเจ้าบ่าวพนมมือครับ สามจุดครับจุดที่หนึ่งพระพุทธังรักษาชัยยะมังคลังจุดที่สองพระธรรมังรักษาชัยยะมังคลัง จุดที่สามพระสังฆังรักษาชัยยะมังคลังขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า ต่อด้วยครับ ให้คุณแม่ครับท่านครับท่านครับคุณแม่เจ้าสาว คุณแม่เจ้าสาวก็จะเจิมนะครับสามจุดเดี๋ยวรอรอกล้องรอกล้องรอกล้อง จุดที่หนึ่งครับพระพุทธังรักษาชัยยะมังคลังตักแป้งใหม่ครับจะได้แป้งเยอะๆชัดๆจุดที่สองพระธรรมังรักษาชัยยะมังคลัง จุดที่สามพระสังฆังรักษาชัยยะมังคลัง ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า ตอนนี้ก็ประเดิมหลั่งน้ำพุทธมนต์นะครับ เชิญครับคุณแม่เจ้าบ่าว เสิร์ฟเลยครับ เสิร์ฟสั่งเลยครับ สั่งเลยนะ พาที่บอก เออสั่งเลย แม่แม่ แม่นะ คุณแม่ช้าๆนะอวยพรดังๆลูกทั้งสองสบตาคุณแม่ไว้ ช่างภาพจะรอจังหวะแม่ลูกสบตากัน อ่ายื่นแขนมานะครับยื่นแขนมาน้องเพื่อนเจ้าสาวรับสังแล้ววนไปข้างหลัง ขอบคุณคุณแม่เจ้าบ่าวครับอ่าขอบคุณคุณน้าโสพลครับเชิญพักผ่อนข้างล่างเลยครับ ต่อด้วยครับคุณแม่เจ้าสาวและคุณพ่อเจ้าสาว อวยพรครับ ผู้บ่าวสาวยิ้มครับ อวยพรดังๆครับบ่าวสาวอยากได้ยินคำอวยพร ตอนนี้ผู้บ่าวสาวได้รับการอวยพรโดยการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรหรือหลั่งน้ำสังอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นประธานในพิธีอวยพรนะครับ
ครับ